สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ ผึ้งอีกแล้วนะคะ น้องผึ้งสายตลกนกตลอดนะคะ น้องผึ้งคนเดิม เพิ่มเติมคือความวุ่นวายนะจ๊ะ กลับมาแล้วจ้า หายไปนานมาก หายไปนานมากตั้งแต่ สงกรานต์มั้งคือเที่ยวสงกรานต์หนักมาก ฉันเที่ยวหนักมากแกร่างพัง แล้วก็มีปัญหานั่นนี่เข้ามาก็เลยแบบโอ๊ยขี้เกียจทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้ออ้างขี้เกียจนะคะ ก็เลยกลับมาแล้วนะคะ กลับมาคนที่ปล่อยทีดาแล้วเนาะที่แบบคนทีดาแบบว่าปาเนซิมาอังเซกลับมาแล้วนะจ้าไม่ต้องปล่อยไม่ต้องบากันเนาะเพิ่งกลับมาแล้วเนาะ มาให้เสียงหนารำคาญให้ทุกคนได้ฟังอยู่นี่แหละจ้าผู้ใดรำคาญกะเปิดนี้นะจะขามไปเนาะโอเค วันนี้จริงๆอ่ะตั้งใจจะมาทำรีอ่ะ how to แต่งหน้าให้ดู แต่ว่าคือฝนตกไง จะทำอะไรก็ต้องมีอุปสรรคสินะ พอฝนตกแสงไม่พออีฉันก็เลยได้แต่งหน้าแล้วมาทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีไหมพึ่ง ทำตัวเป็นประโยชน์บ้างทุกวันนี้ทำตัวไม่เป็นประโยชน์นะจ๊ะ <laughs> ก็จะมาทำรีวิวเกี่ยวกับของถูกและดีนะคะ ราคาไม่เกิน200 บาท ให้กับสำหรับน้องๆนักศึกษา ที่กำลังจะขึ้นมหาลัยหรือว่าน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้า แล้วรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยอะไรที่แบบเกิน200แล้วแบบแพงจังเลยอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ว่าถ้าแบบต่ำกว่า200มาอยู่ในหลักร้อยก็โอเคนะซื้อไหวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทั้งที่จะต่างกัน10 บาทเลยอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้สึกต่างกันไง ก็คือจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่ต่ำกว่า200นะคะ หรือว่าราคาไม่เกิน200เนาะให้สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนๆที่มหาลัยไม่เคยแต่งหน้าเลย แล้วก็ไปทำงานมันจำเป็นต้องแต่งหน้าไปพบลูกค้าหรือว่าไปที่ทำงานต้องพบสังคมหรือว่าเจอโอ๊ยเจอผู้ชายหล่อถูกใจนะแก ฉันอยากแบบทำตัวสวยๆกับเขาบ้างเผื่อจะได้ผู้ชายจะได้ไม่ต้องนกเหมือนอีนี่กูนกจ้า นกตลอด บินผับมาหาฉันเลยนะจ้าถ้านกอ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็ จริงๆอ่ะทำไปแล้วแล้วแบบยกมาทุกตัวก็เลยโอ๊ยยาวฉันก็เลยแบบว่าเลือกมาแบบว่าทีละตัวแล้วแบบให้ติดตาม to be continue ตอนต่อไปดีกว่า ทีนี้ก็เลยเลือกมาไม่กี่ตัวนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า ก็จะเริ่มได้เนาะ2 นาทีครึ่งอีบ้า ตัวแรกนะคะ ให้ตัวนี้เลยสำหรับรองพื้นอ้าวเดี๋ยวยังไม่บอกเลย ตัวนี้คือ Essence นะคะ Stay All Day 16 Hour Long Lasting Makeup นะคะ อันนี้สี 10 Soft Beige นะคะ คือตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะขี้โกงนิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้ราคามันน่าจะอยู่ประมาณ235ขอขี้โกง35 บาทนะ เพราะว่า รองพื้นราคาถูกยังหาไม่ได้จริงๆ อยากให้ลงทุนหน่อยเพิ่มไปสัก35 บาท เพราะว่ารองพื้นอะถ้ามันแบบ มันไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นคราบนะบางคนอ่ะซื้อมาแพงๆอ่ะใช้ไม่เป็นอ่ะก็เป็นคราบ ก็ให้เราอ่ะใช้เป็นก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อแบบแพงๆกว่านี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคปกปิดในระดับ medium ถึง full เลยนะบิวได้อ่ะ medium ก็คือปกปิดปานกลางปกปิดให้หน้าเรียบเนียนแต่ว่าไม่ปกปิดแบบกริบไปเลยแต่ว่าถ้าอยากให้มันกริบก็ลงอีกชั้นหนึ่งได้คือบิวได้นะจ๊ะตัวนี้ถือว่าเลิศติดทนใช้ทีไรโดนทักตลอดว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาน่ะแกทำไมหน้าเนียนจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จริงๆเลิศจริงๆนะใช้แล้วแบบ โอ๊ยลูกคนไม่มีหน้าเนียนตั้งแต่เกิดโอ๊ยตายแล้วเป็นคนแบบเป็นลูกคุณหนูผู้ดีอย่างเงี้ยแก ทุยไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs> นะคะก็ร้อนนะคะขอมัดผมแป๊บนึงขอหนีบผมก่อน ที่หนีบผมแม่บ้านนะจ๊ะแน่แน่เห็นแกไหมสวอตสีอายาชาโดไปแล้วนะจ๊ะ ก็ พอ ผิวรองพื้นเสร็จใช่ปะ ชะนีมีปัญหาใต้ตาดำจ้ะชะนีมีปัญหาใต้ตาดำคุณแม่แนะนำตัวนี้นะจ๊ะ คุณแม่แนะนำตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์จ้ะเป็นคอนซีลเลอร์ของ Maybelline นะจ๊ะตัวนี้ตัวดังอยู่แล้วที่ใครๆก็จะรู้จักนะคะตัวนี้เป็นตัวเดียวมั้งที่อยู่ในเคาน์เตอร์ไทยของ Maybelline นะตัวนี้ถือว่าโอเคนะคะ169 บาทนะที่เท่าที่รู้นะปกปิด medium นะคะก็ medium ก็คือไม่ได้ปกปิด กริบขนาดนั้นนะคะแล้วก็ความติดทนก็ให้ติดทนระดับปานกลางถึงเกือบทนมากคือไม่ได้ทนสุดขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้หลุดเร็วขนาดนั้นนะคะตัวนี้ก็ถือว่าโอเค เอาไว้ปิดใต้ตาเหมาะแต่เอาไว้ปิดสิวยังไม่เหมาะนะจ๊ะตัวนี้ เลิศอยู่นะคะ ถ้าจะใช้ปิดใต้ตาสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ใช้ให้มันสว่างกว่าสีผิว1เฉดนะคะใต้ตาจะได้ดูพุ่งขึ้นมาดูตื่นพักผ่อนแบบพักผ่อนเพียงพอเป็นแบบชะนี healthy แกโอเคป้าต้องดอกผู้ชาย ใส่หูบันนี่ก่อน มีความกระแดะ <laughs> โอเคนะคะก็มาต่อกันด้วย แป้งดีกว่าแนะนำแป้งสำหรับมือใหม่เพราะว่าถ้าไม่เซ็ตแป้งดูอากาศประเทศไทยด้วยเนาะฮัลโหลนี่เป็นญาติกับพาทินะจ๊ะประเทศไทย แป้งตัวนี้เลยนะจ๊ะ ธนาคารนะคะตัวนี้55 บาท หาได้ที่ เซเว่นมีบางสาขาบางสาขาก็ไม่มีนะคะก็ตัวนี้55 บาทเลิศ เนี่ยทาอยู่ตอนนี้นะคะ นางจะเป็นเนื้อเหลืองๆนะคะคล้ายๆกับ เบนไนายอ่ะแต่ว่าไม่ได้โปร่งแสงเท่าเบนไนายแต่เขาจะให้ finish ออกมาที่แบบเป็นนวลๆแล้วก็เขาไม่ได้เปลี่ยนสีรองพื้นนะคือดีคือแบบดีนะคะ จริงๆนะ คุมมันคนหน้ามันอาจจะคุมได้ไม่นานเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่ผิวผสม ค่อนแห้งค่อนมันผิวผสมอ่ะ ถือว่า คุมมันได้โอเคแล้วก็หน้านวลสวยจบนะจ๊ะตัวนี้เลิศ มือใหม่ควรมี55 บาท น่าเกลียดนะจ๊ะ โอเค ขอต่อที่ ตัวนี้เลยดีกว่านะคะ ชวิง มือใหม่ตัวเองโคตรแนะนำเลยตัวนี้โคตรแนะนำจริงๆนะคะตัวนี้ Cathy doll นะคะ150 บาทเขาแนะนำมาติดใน favorite เขามาไม่รู้ต่อกี่เดือนซึ่งเดือนหน้าที่จะทำก็คงจะติดนะคะสังเกตดูนะคะ ว่ามัน hit pan 2หลุมแล้วนะคะ เพราะว่าใช้บ่อยจริงๆแล้วมันใกล้หมดแล้วก็เลยเลิกใช้ไงกลัวมันหมด <laughs> นะคะอันนี้ให้สีชัดมากสีเนี่ย ให้ระวังมือหน่อยแต่ก็พอได้นะคือให้โครงหน้าชัดเจนนะคะสีปัดแก้มก็เบามือหน่อยนะเพราะว่า pigment เขาก็แน่นแต่ว่าข้อเสียคือเขาเป็นฝุ่นๆหน่อยแต่ก็ใช้ได้นะจ๊ะในราคา150 บาท150 บาทตก50 บาท ช่องละ50 บาทเหมือนซื้อตามตลาดนัดอะแกแต่ว่ามันเลิศอะอันนี้เป็นสีคลีโอพัตราเขาบอกว่าเหมาะกับคนผิวขาวแต่สำหรับพึ่งคิดว่ามันเหมาะกับคนผิวแทนแบบดิฉันก็เหมาะนะคะตอนนี้ผิวดิฉันอยู่ใน เฉดสีประมาณ NC 35นะ ตัวเนี้ยเลิศ คือมือใหม่อ่ะอยากลองมี3อย่างอันเนี้ยได้เลยแถมพกสะดวกด้วยนะคะมือเก่าก็พกสะดวกนะตัวเนี้ยเลิศ shading highlight ก็ใช้อยู่เห็นความเงามา นะคะแล้วก็ไอ้นี่เสร็จใช่ปะ โอ้ยเหนื่อย ตา ชวิง เป็นตัวนี้เลยนะคะอายแชโดว์ แต่งหน้าก็อยากแต่งตาใช่ไหมงานแต่งตาก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะคะ Sivanna Makeup Academy Professional นะคะ แนะนำเป็นสี03นะ เพราะว่าสีเนี้ยสวอชที่แขนไปแล้ว รอบที่แล้วนะคะ คือสีนี้สวยแล้วเนื้อเขาแบบแน่นติดดีแล้วยิ่งถ้าใช้ eye primer นะ eye primer คืออะไรสำหรับมือใหม่ eye primer คือเหมือนแบบเราลงเป็นแบบ base ให้ตาแล้วทำให้อายแชโดว์เกาะดีแล้วก็ติดทนไม่ตกร่องคือบ่ายๆมาไม่เยิ้มนะคะสำหรับ eye primer เดี๋ยว ถูกและดีครั้งหน้ามาเจอกันกักกักมีการกักนะจ๊ะ ตัวนี้ดีไม่แน่ใจว่า99หรือ199ดีจิมจิมดีจิมจิมสังเกตการ hit pan มันดีจิมจิมมันได้ทุกสีพูดเลย สวยสวยลืมนะคะพูดแล้วค่ะ โอ้นี่แตะครั้งเดียวนะจ๊ะ high end ก็ high end นะคะ เดี๋ยวนี้วาง e high end ไว้เลยนะจ๊ะฉัน เลิศ Sivanna ตัวนี้นะคะก็โอ้ยตะเข็บกินแก มาที่งานคิ้ว เอาอย่าดิ้นงานคิ้วนะคะ ให้เป็นตัวนี้เลยแล้วกันสำหรับมือใหม่นะคะ ไดโซนะคะ ที่เขียนคิ้วของไดโซ ตัวไหนก็ได้ของไดโซ ใช้ได้หมดนะคะไดโซลองมาแล้วทุกรุ่น ดีทุกรุ่นพูดเลยแต่เดี๋ยวจะทำรีวิวที่เป็นของไดโซแยกออกมา งานกล้องสั่นก็ต้องมาเหมือนเดิมนะจ๊ะงานกล้องสั่น ดีทุกรุ่นนะคะใช้แบบไหนก็ได้แต่ว่าสำหรับมือใหม่แนะนำที่มันเป็นหัวตัดคล้ายๆของ E2D นะคะแต่อันนี้ถูกกว่า60 บาทเลิศ เลือกที่มันเฉดสีเข้ากับไอ้นี่ตัวเองด้วยเด้อล่ะ โอเคนะคะถ้าเขียนแจ้งเตือนนะจ๊ะโทรเข้าอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ก็ถ้าเขียนคิ้วด้วยดินสอแล้วไม่อยากให้มันโป๊ะนะคะเราก็ต้องลงด้วยตามด้วยสีฝุ่นสีฝุ่นถ้าสำหรับคนที่มือใหม่อยากเริ่มมีที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น ก็ถ้ามี budget เกิน200ที่ไม่เข้าแบบว่ากับหัวข้อกับโจทย์ของฉันก็ไปเลยจ้าเคสถูกและดีจริงอันนั้นแต่ว่าถูกสำหรับฉันก็คือต้องต่ำกว่า200อ่ะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Night Shop นะคะตัวนี้หาซื้อได้ตามตลาดนัดนะคะฉันใช้ตั้งแต่สมัยตอนแบบอยู่มหาลัยตอนอยู่มข.เพื่อนสาวแบบแนะนำมา เพื่อนมึงลองตัวนี้สิอะไรอย่างเงี้ยมึงมันเลิศเพื่อนบอกก็เลยมันเลิศเหรอมึงจริงปะ ไปหามาให้ได้นะคะตอนซื้อตอนสมัยนู้น70 บาทนะจ๊ะพอมาซื้อตอนนี้150 170คืออะไรโอ้ my god นะคะอันนี้ก็ไปหามาแล้วแต่ที่ถ้าเจอร้านถูกก็100 120แล้วแต่แนะนำเป็นเบอร์5นะเพราะว่ามันมีสีอ่อนแล้วก็สีเข้ม อันนี้มีไว้ถือว่าอเนกประสงค์เพราะว่าไล่ดั้งได้คัดเบ้าได้นะจ๊ะ รอดตัวนี้ นะคะ สำหรับการคิ้วอยากให้คิ้วล็อกแน่นสำหรับคนที่ผมอ่อนนะเฉพาะผมอ่อนนะ แนะนำตัวนี้นะจ๊ะ ตัวนี้60 บาทเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่ไดโซนะเป็นโคโมโนย่าที่เป็นเหมือนร้าน60 บาทเหมือนกันแต่ว่าเป็นร้าน60 บาทที่ เหมือนคนละแบรนด์อะประมาณแบบว่าฉันแยกแบรนด์กันนะแกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ อะไรนะแฟบกับโอโม ก็เป็นผงซักฟอกเหมือนกันแต่ว่าคนละยี่ห้อนะคะอันนี้ก็ปัดอยู่ข้างนี้นะคะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนคิ้วสำหรับสาวผมทองนี่น่าจะชอบเลยแหละ แล้วก็ให้คิ้วอยู่ทรงอยู่พอสมควรนะคะ เป็นการปัดที่ขี้เดามากนะคะ แต่ว่านางเปลี่ยนสีได้สวยเลยแหละตัวนี้ถือว่าโอเค ฝาอีเนี่ยฝาเสือดาวนะจำไว้เลย60 บาท โคโมโนย่ามีแค่บางสาขาบางสาขาก็ไม่มีนะคะแต่ถ้าสาขาไหนมีลองไปดูนะ แล้วก็ มาสคาร่าแล้วกันมาสคาร่านะคะแนะนำสำหรับมือใหม่ ตัวนี้นะคะมือเก่าก็แล้วสำหรับคนที่อยากได้ของถูกเนาะ Essence I Love Extreme Volume Mascara Waterproof นะคะ ก็คือตัวดังๆที่ฝรั่งเขาใช้กันนะคะตัวนี้155 บาทของ Essence นะตัวนี้ดีเพราะว่าให้ขนตาที่เด้งดึงหนังอันนี้ปั่นตั้งแต่8 โมงนะจ๊ะ คือดีดีนะคะ หรือว่าจะใช้เป็น Maybelline ก็ได้ หรือว่าถ้าใครเบื่อ Maybelline อยากมาใช้ตัวนี้ก็ได้กันน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ให้เป็นแพรมากนะจ๊ะ แต่ว่าข้อเสียเขาก็คือแปรงเขาใหญ่หน่อย แต่ว่าปัดขนตาล่างได้สะพรึงวังเวอร์มากนะจะบอกให้ แล้วก็ ล้างออกยากพอๆกันกับ Maybelline นะจ๊ะ ต้องใช้เลยรีมูเวอร์เท่านั้น ปัดแม่ง เป็นไง เป็นไง งานก้อนต้องมา แต่ถ้าต้องการขนตาชัดๆ คือนางได้เลยนะ ขนตา งานขนตาก็มา นะคะ ก็ นันนี่ นันนี่ อายไลเนอร์ ต้องพูดอะไรอีกไหม คุณแม่พลอยนะคะ Mistine Maxi Black ตัวด้ามสีเงินตัวนี้ ดีจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ คือนางดี นางติด favorite ของหลายๆคนเกือบทุกคน คือนางดีแก ดีกว่า แบรนด์ high-end ติดนะทนน้ำแต่ก็ไม่ได้ทนขนาดนั้น แต่ก็กันเหงื่อกันอะไรคือใช้ได้อะแก หมดยากด้วยนะสำหรับฉันเพราะว่าไม่ค่อยได้กรีดตานะคะ เป็นคนตาคมอยู่แล้วปะ ก็เลยไม่ค่อยได้กรีดแต่ว่าถ้าจะใช้อายไลเนอร์ก็คงจะเลือกใช้ตัวนี้นะคะ โอเค ใกล้หมดยังวะ ใกล้หมดแล้ว โอเค สำหรับลิปนะคะ ปากเหรอ แต่ไม่ได้ทาอยู่ตอนนี้นะ ปากกันตายอะไรเนี่ย อะไรคุ้นๆนะคะสำหรับมือใหม่แนะนำเป็น Wet n Wild เลยนะคะ ลิปเนื้อ matte ให้ใช้ลิปเนื้อ matte เพราะว่าอะไร เพราะว่า เขาทำให้ลุคดูแพงขึ้น แล้วก็ติดทนนาน เพราะว่าถ้าเป็น gloss gloss หน่อยมันจะทำให้ลุคดูแบบดู cheap แก ก็เลยแบบว่า แนะนำเป็น Wet n Wild นะคะ สีที่กันตายก็จะเป็นสี Just Peachy ไม่แน่ใจตอนนี้ไม่ได้มีอยู่กับตัวนะ แล้วก็ สีที่ ถ้าเทรนด์หน่อยตอนนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ก็จะแนะนำเป็นสี Sandstorm Sandstorm อยู่ใส่ละสู Sandstorm เอาลูกแม่ หาพ่อพอ หาไม่เจอนะคะ อ่ะ งานกล้องสั่นต้องมาอีกแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ปรับมุมกล้องกันไป ก็ Sandstorm นะคะ สี Sandstorm จะออกสีน้ำตาล ส่วน Just Peachy ก็จะออกสีแบบสีพีชๆหน่อย สี Just Peachy ได้รอดทุกคน ขาวแทนใช้ได้หมดนะคะ ได้ทุกลุคด้วยนะคะ ก็ลิปก็มีประมาณนี้จริงๆ เกือบทั่วหน้าแล้วนะ ก็ลองไปหามาใช้ดูนะคะสำหรับมือใหม่มือเก่าหรือว่าสำหรับคนที่อ่ะลืมบอก Wet n Wild ประมาณ 139 บาทนะคะ ไม่เกิน 200 เห็นไหมฉันบอกแล้วแก ก็ประมาณนี้นะคะ ของสำหรับของถูกและดีเนาะที่แบบว่า สำหรับมือใหม่มือเก่าอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะมีฮูดอะไรก็ว่ากันไปงงใจ ไปแล้วสตินะจ๊ะคือก็ไปหามาใช้กันเนาะว่า อะไรมันเหมาะกับตัวเองนะคะระบางอย่างอะเพิ่งใช้ดีคนอื่นจะใช้ไม่ดีก็ได้นะ ก็ลองไปหามาใช้มือใหม่แนะนำให้ลองใช้ไปก่อนให้มันชินมือก่อนพอเราเป็นแล้วเราค่อยเปลี่ยนไปสีที่เราถูกใจหรือว่าคุณภาพที่เราถูกใจนะคะก็มันจะทำให้เรา save อะไรได้หลายๆอย่างเนาะโอเควันนี้ก็พูดมากแล้วนี่ขนาดแบบ ไม่กี่ตัวยังพูดมากขนาดนี้เลยนะคะก็ <laughs> จะพยายามมาบ่อยๆนะคะก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะถ้าชอบช่องผึ้งก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะกลับมาแล้วตัวเองจะพยายามไม่หายไปนานอย่างนี้อีกนะคะก็สัญญานะคะก็วันนี้ก็ไปแล้วนะ เขินหน้าแบบไม่ได้มาตั้งนานพูดมากมากเจ็บคอมากไปแล้วนะคะอย่าลืมกด Subscribe เด้อเสียงเปลี่ยนเลยจ้าน้องอีนี่เสียงเปลี่ยนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ